สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้าคาโอรินะอ่ะตอนนี้เป็น Hyper Master เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของพลังโจมตีกายนะครับ ถ้าเป็นเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ สามแสนแปดหมื่นนะ ถ้าเป็น Hyper เวล Max นะครับ สองร้อยสี่สิบ ก็จะเป็น เจ็ดแสนสองหมื่นนะพลังชีวิต Ultra แปดล้านหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ ถ้าเป็น Hyper แปด แปดล้านเก้าหมื่นนะ พลังความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถือว่าเร็วนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสิบ อ่ะ ถือว่าเร็วนะครับ ระยะโจมตี แปดสิบสี่ อ่ะ ถือว่าใกล้มากนะ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความแม่นยำทักษะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill สามสิบ นะครับ อันนี้ถ้า cooldown Ranger นะครับ Ultra เก้า Hyper สิบสาม นะ ส่วนแร่ อ่า หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับมาดูในส่วนของ skill นิดนึง อ่า skill อันนี้จะเครื่องลูกตุ้มหนามนะครับ อ่า ก็จะยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับ สร้างความเสียหาย ยี่สิบ เท่านะ แล้วก็ทำให้ศัตรู stun ไป ห้า วินะครับ อ่า skill นี้กว้าง สามร้อยยี่สิบ จุดนะครับ cooldown เจ็ด วินะ อ่า มาดูในส่วนของ skill อ่ะ ผมดูไปดู skill hyper ดีกว่า อันนี้ยิง อ่า ร่วมใจยิงนะครับ ก็คือจะมีเรียวออกมา อ่า คาโอริจะเล็งปืนแล้วก็เรียวจะมันยืนยิงด้วยนะครับ ตัวนี้ อ่า ยิงศัตรูมี แล้วยิงศัตรูโดยมีเรียวคอยช่วยนะครับ สร้างความเสียหาย สามสิบ เอ้ย สามเท่านะ เป็นเวลา ห้า วินะครับ ก็เป็น damage ต่อเนื่อง ห้า วินะ แล้วก็ลดความ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินะ เปลี่ยนศัตรูจากธาตุน้ำเป็นไร้ธาตุนะครับ ห้า วิ อันนี้ อ่า Ultra cooldown cooldown เก้า นะครับ Hyper cooldown เจ็ด วินะครับ อ่า ในส่วนของตัวนี้ระยะโจมตีระยะพื้นที่มันจะ อ่า จะต่างกันนิดนึงนะ อ่า Ultra ใช้ skill เนี่ย สองร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ถ้าเป็น Hyper สองร้อยแปดสิบ จุดก็จะห่างกัน สามสิบ จุดนะครับ ในส่วนของเกียร์ อ่ะ เกียร์เราก็ถ้าจะเป็นเราไม่มีเกียร์ดีๆ ก็แนะนำให้เป็น อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นค้อนครับ เป็นโล่ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกระเป๋าครับ อ่ะ หรือว่าเราจะใส่เป็นรองเท้าก็ได้นะ คือตัวนี้เราเน้นเป็นทาง buff มากกว่านะครับ อ่ะ เราก็ใส่เป็น อ่า โล่ ไอ้ ค้อน โล่ กระเป๋านะครับ ถ้าเราจะลดให้มันแร่มันลดน้อยลงก็ใส่เป็นรองเท้าก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ไปดูทดสอบในส่วนของ stage พิไอ้ stage หลักนิดนึงนะ อ่ะ พูดผิดพูดถูกอย่างเงี้ย อ่า สามร้อยเก้าสิบหก นะครับ อ่ะ สามร้อยเก้าสิบหก จัดทีมนิดนึงนะ เอาคาโอริ เจ้าคาโอริทีมสอง เนี่ยลุยไป อ้าวกด โอเคปล่อยไปละ อ่า มาปุ๊บก็จะ skill หนึ่งนะครับนี่ทุบไป นี่ระยะสามร้อยยี่สิบจุดนะครับนี่แล้วก็ skill สองเลียวก็จะมายืนด้วยนะครับ อันนี้ติด buff นี่ก็จะเป็นรูปข้างบนนะรูปปืนข้างบนหัวนะครับ อ่า ปุ๊บ อ่าแต่ damage ไม่ค่อยแรงนะแต่ว่าทุบอ่ามันก็ช่วยเพื่อนไปเรื่อยนะครับ นี่ลดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> เท่าที่เห็นเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทุบไปช่วยกันทุบนี่ เอา มีดาวินชีมาช่วย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ skill อ่ะเดี๋ยว ผมไป พี วี พี ดีกว่า เพราะผมเคยทำให้ดูรอบนึงนะในส่วนของตัวนี้ อ่าผมเปลี่ยนทีมดีกว่า อันนี้ทีมหนึ่งผมเอาไว้ช่วย เพื่อนเวลา ผ่านด่าน stage พิเศษนะครับ ก็เจ้า คนนี้เศรษฐีผมก็ทำเป็น damage ไปเลยนะ ก็ damage น่าจะตีป้อมแรงนะครับสี่ล้านสี่ล้านเจ็ด โอเค ไป พี พี นิดนึงนะครับ พี พี เมื่อวานผมตีรอบนึงมั้ง คือทำเข้า quest นะครับ นี่ก็มีตีห้าชั่วโมงที่แล้วนะ นะก็เล่นช่วงตีสองนะครับ นี่ โอ้โหมีชนะเยอะอยู่นะป้องกันนะครับ อ่ะ ทีมป้องกันก็มีชนะเยอะอยู่นะ อ่ะก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ คือปกติก็ส่วนใหญ่จะแพ้หมดนะคือพอดีปั้นคาโอรี่เป็น hyper มา ได้สองวันแล้วแหละ ก็รู้สึกว่าทีมป้องกันดีขึ้นเยอะนะครับ ไปหาทีมสู้ดีกว่า ธาตุโอ้โหธาตุน้ำก็ธาตุ คือกลัวธาตุไฟมากกว่าโอ้โห เอาไม่อยู่อ่ะทีมนี้ ผ่านดีกว่า <coughs> คือไม่อยากสู้กับอาริสติกิเท่าไหร่นะครับ อ่ะเป็นให้แล้วกัน เอ่อ อ่ะทีมนี้ อ่ะธาตุน้ำสองตัวนะครับ ธาตุไม้อ่ะทีมนี้ไม่มีธาตุไฟเลยนะ อ่ะผมก็จะใช้ คาโอริไปทุบนะ คือเจ้าโคนี่นักเรียนอ่ะมันมี buff อ่า buff heal ใช่ไหมครับคาโอริมีสกัดฮิวไม่ให้ฮิวเลือดอ่ะ อ่ะตัวนี้เป็นตัวตัดกันนะ คาโอริมันตัดได้นะครับ อ่ะไปละเฮ้ย เอาผมปล่อยจัดทีมผิดเอาชิบหายละ โอ้โหเวรลืมว่ามีนักบินนะครับ อ่ะเดี๋ยวรีบๆดันไปก่อน อ่ะเรามีตัวสะท้อนอยู่ พัดไปนะครับ เมื่อกี้เจ้าแซลลี่แม่มดนะครับคือ ใช้ skill ใส่นะครับ แล้วเบาตัวตลกเรามี buff สะท้อนอ่ะก็ช่วยได้นะ ปล่อยไป นี่ดันไปเรียบร้อยนะชนะนะครับโอ้โหเกือบแพ้ไปละ ลืมดูนะ เลือกทีมลืมเลยนะครับเนี่ย โอเคได้อยู่ อ่าทีมต่อไปมีอินุยาชะมีนักบิน อ่ะปัญหาคือนักบิน อ่ะผมจัดไว้สองทีมนะ อ่ะก็อ่ะมูนนะครับดาร์กมูน เราใช้ดาร์กมูนนี่แหละ แต่ถ้าเป็นเวลไม่ max อ่ะไม่ค่อยอยากให้ใช้เท่าไหร่เลยมัน cooldown ช้า แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีใช้อ่ะแต่ว่าทีมเราจะอ่อนลงเยอะนะ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อินุยาชะ อ่ะปล่อยไทกะไปก่อน อ่ะตัวข้างบนก็มา โอ้โห โอ้ก๊อปปี้เราเพียบเลย อ่ะคงต้องพัดก่อนนั่นแหละ ให้มัน ยื้อนานก็ไม่ได้นะ อ่ะพัดไป โอเค วิ่งไปไทกะ อ่าเรียบร้อย skill ไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะรีบแม่มดอ่ะใครจะแตกก่อนกันนะเอาดิ เรียบร้อยนะครับ นี่เขามีไทกะเลยหรือว่าเขาก๊อปปี้เราเมื่อกี้ ตกใจนะเจอไทกะ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ๋อดาวินชีก๊อปปี้ก็ว่าอยู่ ก็ไม่เห็นไทกะเนี่ย อ่าทีมนี้โอ้โห เอ็ดเวิร์ดตัวนี้เป็นนักบินนะเท่าที่สังเกต อืมนักบิน อ่ะเดี๋ยวขอตีดูแล้วไปดู status นิดนึงนะครับคือผมยังไม่ได้ดูอ่ะแต่ว่าเป็นธาตุไม้เนี่ยถ้าเป็นอ่ามูนดาร์กมูนก็พอยิงเข้านะครับเพราะเพราะว่าเป็นธาตุไฟอ่ะ เราก็ไปกันโอ้โหมีแซลลี่แม่มดแล้วก็ตัวนี้ อ่ะดูนิดนึงนะ อยากดู status เหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูคร่าวๆนี่มันยืนตัวสกัดบินแล้วก็ตัวบินมาด้วยกันนะฮะ แต่ว่าตัวสกัดบินรู้สึกมันยืนใกล้เกินอ่ะสองร้อยแปดสิบ ถ้าสามร้อยห้าสิบขึ้นนะก็ถือว่าโอเคนะสามร้อยเนี่ยสามร้อยยี่สิบขึ้นอ่ะ ตัวสกัดนักบินผมอยากได้แค่มูลผีจีนแล้วก็ตัวไอ้เจ้าข้าวปั้นไอ้ธาตุมืดนะฮะ น่าสนใจนะ คือธาตุมืดมันโหดในตัวมันอยู่แล้ว เอา นักบินทำไมไม่เห็นมา ใกล้เท่าไหร่เลย โห ก่อนมันจะมาใกล้ได้ อ่า นี่ทีมนี้ผมตีคืออยากดู status เฉยๆนะ อ่ะ แช่ไว้ดีกว่า เราไม่ประมาทนะ อ่ะ โอเคนะครับ คือตัวนี้เราใช้ อ่ะ Dark Moon สกัดได้นะ คือมันเป็นธาตุ ธาตุไม้อ่ะ ธาตุไฟยิงเข้าอยู่แล้วฮะ อ่ะ ไปดู อ่ะ ตัวนิดนึงนะ โอ้ พลังโจมตีกาย หกแสนเก้าหมื่น นะครับ อันนี้แม็กแล้วนะ อ่า ตัวบิน ใส่เกียร์ แร่มใช้เยอะเหรอ พัน โอ้โห พันห้าร้อยเก้าสิบ คือตัวนี้ผมคิดว่า ใส่ปืนไปเลยดีกว่านะ คือใส่ปืนมันยังติด เออ มันไม่ใช่นี่หว่า มัน ใส่ธนูก็ได้ ใส่ปืนก็ได้นี่หว่า แต่ถ้าใส่ปืนมันจะยืนไกลขึ้นไง ตัวนี้มันยืน โอ้โห สองร้อยยี่สิบ คืออย่างใกล้อ่ะ เออ ก็รอดูแล้วกันฮะ แต่ว่าเดือนนี้ผมคงไม่เปิดอะ รอดูถ้า ถ้าแสงธาตุมืดมากลางเดือนนี้ก็ค่อยลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าดูจากไอตัว ตัวบินนะ ผมคิดว่า อ่า ดาร์ก อ่า ดาร์กมูนสกัดได้นะ ธาตุไฟอ่ะ อ่า เจอเรียวบอสจระเข้ โอ้โห บอสจระเข้สองตัว อ่ะ เราลุยไปนะ คือคาโอริมันจัดการธาตุ <coughs> ธาตุ ธาตุน้ำได้สบายแล้วแหละ คือผมอยากเอาไป วี เอส กับบอสจระเข้นะ บางทีอ่ะ อยากรู้ว่ามันพอสู้ได้ไหม มันจะโหดได้ขนาดไหน อ่ะ นี่อ่ะ โอเค ตัวบนเริ่มพอไหวละ นี่ไง ทุบไป ทุบไป คือธาตุ อ่า ธาตุน้ำนี่ขึ้นเป็นไร้ธาตุนี่ก็ อ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ตีเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ลองดูดิ อ่ะ ตีธาตุอื่นนี่เข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแต่ว่าต้องพัดก่อนนะ ดูละให้มันติดติดไปเลยยืนติดติดไป โอ้โหเบาชินจินะครับ ตัวที่โกโอเคเบาชินจิไม่ติดรอบนี้ โอ้โหทุบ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 นี่เข้าไปทุบ ทุบมันทุบมัน นี่เข้าไปเข้าไป นี่บอสจระเข้โอ้โหเดี๋ยว จะบอสจระเข้ ไทกะอัดมันไทกะ นี่เรียบร้อยนะครับ บอสจระเข้สองตัวนี่ถ้ายื้อยาวๆนี่เรา อยู่ยากนะถ้าไม่มีตัวสกัดนะฮะ ดีมีพวกไทกะมีคาโอริมาช่วยกันสลับกันเนี่ย เอ่อทีมนี้ อ่ะก็ คิดว่าเป็นปัญหาตัวหนึ่งนะบอเอ่อเบาตัวตลกนะครับ อ่ะก็คงไหวนะ สู้ไป โอ้โหอัดแป๊บเดียวสิบสามนาทีละ อ่ะปล่อยไป แสนกิฟแสนกิฟ อ้าวคาโอริโดนเสกนะ เฮ้ย คาโอริโอ้ใช่คาโอริโดนเสก นี่ผมระแวงไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนักบินอย่างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมาดูมันก่อน บางทีมันเผลอตีบ้านเราแตกนี่ก็ทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงบ้านก็จะแตกแล้ว ถ้าเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงต้องพัดแล้ว พัดก่อนนะครับเดี๋ยวมันราดน้ำมันเดี๋ยวตายหมด คือเรายื้อไว้ไกลๆไว้ก่อนนะข้างล่างเราสู้ได้ข้างบนนี่เราสู้ไม่ได้ก็งานงอกนะ อ่ะ นี่ อ่ะถ้ามันยืนมาไกลแบบนี้แล้ว ดาร์กมูนเราเยอะเรามันสกัดได้นะครับ นี่เฮ้ยแต่ว่าเขามาใกล้เกินไปละเขามาใกล้เกินไปละ เอ้าใครจะแตกก่อนกัน <laughs> โอ้โห ลุ้นชิบหาย อ่ะเดี๋ยวได้อีกรอบนึงนะ อ่ะโอเคในส่วนของตัวลุ้นตัวนี้นะครับเนี่ย มันมีโอกาสได้ถึงสิบล้านนะ ของผมเมื่อคืนนี้ผมได้เก้าเอ้ยห้าล้านนะครับ ก็ถือว่าได้มาเยอะนะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง อ่า ทีมนี้ อืม คิดหนักเหมือนกันนะ คือคิดหนัก อ่า โคนี่มาเฮราสึนะครับ ก็คือคิดหนักตัวนี้นะ เอ่อ ธาตุน้ำ อ่ะ โอเค เรา สลับตัวนิดนึง อ่ะ ก็ไม่มีนักบินนะครับ อ่ะ ลุยไป ก็ลองดูว่าเราจะไหวได้แค่ไหนนะ เราจะสู้ได้ไหม โอ้โห มาปุ๊บเก้า เฮ้ย ทุบไม่ติดไม่เสร็จ ไม่ติดสตัน ทุบมัน ทุบมันเนี่ย โดนสตันไป ทุบไป อ่า คาวรีเรายังถึก ก็มาดิครับ ทุบ แต่ว่าคิริวตบนี่จะสอยล่วงไหมเนี่ย ทุบมัน ทุบมัน อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห อ่า พัดมาแบบนี้ พัดมาแบบนี้ เราต้องทำลายบึ้มทีเดียวนะ โอ้โห เวรละ <laughs> เฮ้ย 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 ยื้อได้นี่งานงอกนะ ยื้อได้นี่งานงอกอะ รัวไม่สายไป รัวไม่สาย รัวไม่สาย โอ้โห คือถ้าคือยื้อได้นี่งานเข้านะครับ คือแบบเนี้ยงานงอกนะ โอ้โห บอกว่ามา มาแพ้รอบสุดท้ายนะ เอา missile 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 เออ คือความหวังคือ missile แหละ missile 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 เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย เออ อย่างนี้ เอา กด auto ไป จะได้ไม่ต้องอะไรมาก กด missile อย่างเดียว โอ้โห ลุ้นมืออีกมืองอ นี่ missile รัว missile เลย missile อ่ะ โอเค โอ้โห ยิง missile แช่แข็ง กดไอ้นี่พอดีอ่ะ กดโล่พอดี อ่ะ ก็ชนะไปนะครับ ตอนนี้ชนะต่อเนื่อง แปด ครั้งนะ แล้วก็รวมที่เขามาตีแพ้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็พอป้องกันได้อยู่ เมื่อวานนี้ผมเล่นแค่ครั้งเดียวอ่ะ อ่ะ เมื่อวานมี อ่ะ เมื่อวานเล่นสองรอบนะครับ อ่ะ เล่นสองรอบ อ่ะ แล้วก็ เล่นตอนเช้าอีก อ่า หนึ่งรอบนะครับ นี่เล่นเมื่อเช้าทำ quest เฉยๆนะครับ จะรับขนนกนะ เล่นไปหนึ่งรอบนะ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับ เจ้าคาโอริ คือจะรีวิวมันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ มัวแต่กังวลในเชลลี่ เอ่อ นักบินนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็ ถือว่าตัวถึกตัวหนึ่งนะ มันคู่กับเรียวไง มันยิ่ง buff เลือดไปสองเท่านะครับ อ่ะ เลือดอย่างเยอะ เอ่อ ไปดูในส่วนของ stat พิเศษอะไรต่างๆนี่ผมก็เล่นปกตินะ นี่ ก็เล่นครบหมดแล้วแหละ เหลือ ไอ ดี รองนะครับ อ่ะ เหลือกิลเลตนิดนึงนะ มาตีนิดนึง มีอะไรเนี่ย ผู้พิทักษ์ อ่า พัตรานะครับ อ่ะ ปล่อยไป พัตรามา ทุบทุบทุบ อ่ะ ตอนนี้มันยังตีง่ายครับ เวลมันยังน้อยอยู่ อ่ะ ปล่อยไป มีอริติกิช่วย reset skill รัว อ่ะ โอเค คืออะไร นี้ อ่ะ โพไซล่า อ่ะ ปล่อยอลิสไป นี่เต้นเรียบร้อย อ่ะ reset skill ไทกะยิงยาวๆ นี่เต้นสองตัวละ นี่ไงแป๊บเดียวตายอ่ะ มี เจ้าอลิติกินะครับ นี่สามดาวละ ตัวนี้ก็จะ วุ่นวายนิดนึง มันกระโดดไปกระโดดมาเยอะนะครับ เจ้าเจ้าไอ้นักดำน้ำเนี่ย อ่ะ ก็โอเคละ ก็ทำ quest เรียบร้อยแล้ว อ่า สำหรับเดือนนี้นะครับ ผมก็หาเหรียญได้ทั้งหมดนี่สามร้อย เอ้ย ประมาณสี่ร้อยเหรียญนะ สี่ร้อยล้านนะครับ คือผมไปทำอะไรเยอะแยะแหละ มันได้ประมาณสี่ร้อยกว่า เกือบห้าร้อยนะครับ ก็คือ อัพเจ้าไอ้ฟอลคอนนะครับ ฟอลคอนอุโมบิสึนะครับ ก็ปั้น max มันก็ใช้ อ่า เงินเยอะไปนิดนึงนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ้าคาโอริคือมีแล้วก็สังเกตได้นะครับว่าเกมตั้งรับอ่ะผมชนะเยอะขึ้นนะ ขนาดคือผมไม่ได้ พี วี พี มาตั้ง เออ สองสามวันเนี่ย ผมเล่นวันละสองสามรอบวันละ เออ เมื่อวานล่าสุดเล่นรอบเดียวนะ อ่ะ ก็ขึ้นเป็น master สองปกติของผมละ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ